สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่จะกระดานพระคัมภีร์จำใน 1 ปีกับจอนประจำวันที่ 11 กรกฎาคม พระธรรมกิจการบทที่ 17 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 15 เปาโล ศิลาสได้ไปที่เมืองเทสโลนิกา เขาประกาศเรื่องราวของพระเยซู 3 วันสะบาโตคือ 3 สัปดาห์ต่อเนื่องกันและคนมากมายได้ติดตามและมีคนยิวที่อิจฉาเขาเพราะเปาโลพูดอย่างชัดเจนว่าพระเยซูคือพระคริสต์และคนยิวได้ต่อต้านเขาจับยาโสนซึ่งเป็นผู้ดูแลธรรมศาลาเข้าคุกและก็ปรับเปาโลและศิลาจึงย้ายจากเมืองเทสโลนิกาไปเมืองเบโรอา ที่เบโรอามีหลายสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้ เบโรอาเป็นเมืองเล็กๆ แต่ในคำสอนของเปาโลและศิลานั้น เขาไม่ได้เชื่อฟังอย่างไม่สนใจและเขากลับมาดูสิ่งที่เปาโลพูด เขาตรวจสอบว่าตรงเป็นจริง ดังที่กล่าวตามพระคัมภีร์หรือไม่ เช่นเดียวกัน ขอให้ชีวิตของเราศึกษาและฟังเรื่องต่างๆ และทบทวนว่าเป็นจริง ดังที่เขียนในพระคัมภีร์หรือเปล่า อย่าฟังใครโดยที่ไม่มีพื้นฐานบนพระคัมภีร์ ให้เรายึดมั่นในพระองค์ เพราะคัมภีร์ได้บอกเราไว้ นั่นคือ 1 นาที สวัสดีครับ